กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยได้รับมอบรถยนต์ไฟฟ้า อี วี จำนวน เจ็ด คัน และสถานีชาร์จไฟ Normal Quick Charger จำนวน ห้า สถานี จากโครงการ Japan's Non-Project Grant for Provision of Next Generation Vehicle สองพันสิบสี่ ภายใต้ความดูแลของรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับโดยทาง Japan International Cooperation System และกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในหน่วยงานของภาครัฐเพื่อวิจัยและพัฒนายานยนต์รุ่นใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมณห้องประชุมชั้น ห้า อาคารแอดมินและบริเวณวงเวียนเทคโนธานีสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย โอกาสนี้ดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยกล่าวว่าทางองค์กรมีภารกิจหลักในการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาประเทศในมิติต่างๆและได้ให้การสนับสนุนงานบริการงานวิจัยมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะด้านยานยนต์และเห็นความสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ผ่านมาทางนี้กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นเรื่องใหม่ในประเทศไทยที่ทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากตอนนี้พร้อมที่จะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยวิจัยและส่งเสริมรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยต่อไป
วันนี้ที่ววได้รับมอบรถยนต์ไฟฟ้าเป็นรถนิสสันลีฟนะคะจำนวน เจ็ด คันนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังได้รับมอบเรื่องของสถานีชาร์จรถไฟฟ้าด้วยค่ะนี่ก็เป็นความร่วมมือที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะได้ส่งมอบให้กับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือว่าววภายใต้ความร่วมมือนี้ก็จะมีของทาง ไทก้านะคะที่สนับสนุนนะคะในการดำเนินงานครั้งนี้ วัตถุประสงค์ของการรับรถมาครั้งนี้ค่ะเราก็จะใช้ในการเก็บข้อมูลด้วยนะคะนอกเหนือจากจะใช้ เป็นการทดลองนะคะขับในประเทศนะคะที่เป็นมีสถานที่ต่างๆกันนะคะ สี่คันจะอยู่ที่เทคโนโลยีคลองห้า หนึ่งคันจะอยู่ที่ ศูนย์ทดสอบมาตรวิทยาที่บางปูนะคะแล้วก็หนึ่งคันอยู่ที่สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชแล้วก็อีกหนึ่งคันอยู่ที่สถานีวิจัยลำตะคองทั้งสามพื้นที่สี่พื้นที่เนี่ยค่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะของสิ่งแวดล้อมต่างกันสภาพการใช้งานต่างกันตรงนี้เราก็จะมีทีมทำงานนะคะที่จะ เราทำวิจัยนะคะเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลนะคะการใช้งานในสภาพของ สภาพแวดล้อมที่ต่างๆกันอันนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ใช้ในการที่จะมาวิจัยและพัฒนาในอนาคตถ้าประเทศไทยมีการผลิตรถยนต์ อี วี เนี่ยค่ะก็จะได้ชุดข้อมูลซึ่งเป็นชุดข้อมูลสำหรับสภาพแวดล้อมในประเทศไทยเนี่ยค่ะไปสนับสนุนในการที่จะพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกี่ยวกับรถ อี วี ต่อไปค่ะ
นอกจากนี้ทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับได้ตั้งคณะทำงานด้านวิชาการยานยนต์ อี วี ขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาลักษณะการใช้งาน ข้อจำกัดของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในพื้นที่ต่างๆ การเก็บข้อมูลรถยนต์ไฟฟ้า และสถานีอัดประจุรวมทั้งข้อมูลการบำรุงรักษาตัวรถ การบำรุงรักษาสถานีชาร์จไฟ เพื่อนำผลมาวิเคราะห์ในการต่อยอดส่งเสริมผู้ประกอบการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศต่อไปในอนาคตนะครับ